จริงไหมที่เขาบอกว่าการเรียนแพทย์ศิริราชเนี่ยคือหินที่สุดเนี่ยคิดว่าจริงหรือเปล่า
เต็ม10ผมให้8เลยครับ
เอาก็ยังหย่อนอยู่นะ
ก่อนเข้ามาแนนคิดว่าโอ้หนักมาก7 เต็ม 10
แล้วพอเข้ามาแล้วล่ะคะ
เข้ามาให้9 เต็ม 10
ให้เข้าเลย
เพราะว่าการทำงานของเรามันคือการทำงานเกี่ยวกับชีวิตคนไข้ใช่ไหมครับถ้าเราพลาดนิดนึงอาจจะแบบทำให้ชีวิตของคนไข้แบบมีผลกระทบได้นะครับ
มันต้องโหดเพราะว่านี่คือเราทำงานเกี่ยวกับชีวิตคน
การอยู่ชมรมของศิริราชนะครับก็ไม่ได้จำเป็นว่าเราต้องอยู่1ชมรมใน1ปีครับผมก็เลยอยู่ดนตรีไทยแล้วก็ชมรมเต้นครับแล้วก็ชมรมกีฬาแบดมินตันครับสลับกันเล่นครับ
เฮ้ย ที่นี่มีหมอที่แบบทำหมอแบบเป็นหมออย่างเดียวไม่ได้นะเขาจะต้องมีหมอที่เล่นไวโอลินหมอที่เล่นระนาด
<laughs>
อย่างแรกประทับใจเพื่อนเพื่อนทุกคนช่วยกันมากแล้วมาแชร์ lecture note ที่เขาจดในห้อง แล้วก็ประทับใจรุ่นพี่ทั้งสายรหัสศิริราชเราสนิทกันมากปรึกษาได้หมดค่ะสุดท้ายเลยประทับใจอาจารย์มากทุกคนตั้งใจอยากสอนให้ออกมาดีใส่ใจนักเรียนมาก
มิตรภาพระหว่างเพื่อนรุ่นพี่แล้วก็ความแบบเอาใจช่วยสุดขีดของอาจารย์ก็ทำให้ผ่านมาได้นะคะ